ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอเฟอร์กิล ฟาน ไดค์ให้คำมั่นเราจะกลับมาอีกครั้งหลังจากพ่ายแพ้แล้วเจอกันวันเสาร์ เฟอร์กิล ฟาน ไดค์โพสต์ผ่านอินสตาแกรมน่าสนใจกับสิ่งที่กัปตันฟาน ไดค์ประกาศออกมาแบบนี้และถ้าจำกันได้หลังจากที่ทีมลิเวอร์พูลพบกับความพ่ายแพ้พวกเขามักที่จะดีดตัวกลับมาได้ดีเสมอและครั้งนี้เชื่อมั่นว่าจะเป็นแบบนั้นเช่นกัน ไม่แน่ว่าเกมแพ้อาร์เซนอลอาจจะเป็นหนึ่งในจุดเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างก็ได้นะครับสำหรับการแข่งขันที่เหลือต่อไปเพราะถ้าผู้เล่นทุกคนต้องการทำให้ฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่ดีที่สุดสำหรับผู้จัดการทีมเพื่ออำลาของเขาจากนี้พวกเขาจะไม่สามารถผิดพลาดแบบน่าผิดหวังแบบนี้ได้อีกแล้ว เจมเพียสจากเดอะแอธเลติกรายงานว่าสโมสรลิเวอร์พูลประกาศยืนยันแล้วว่าพวกเขาเตรียมที่เปิดที่นั่งในอาจารย์ฝั่งแอนฟิลด์โรดอย่างเต็มรูปแบบสำหรับเกมการแข่งขันที่กำลังจะมาถึงกับเบิร์นลีย์ในวันเสาร์นี้ซึ่งจากเดิมความจุจะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ที่นั่งแต่สำหรับเกมในวันเสาร์นี้จะทำให้สนามแอนฟิลด์สามารถรองรับผู้เข้าชมเกมได้มากถึง หกหมื่น ที่นั่งหรือบางแหล่งข่าวบอกสูงถึง หกหมื่นหนึ่งพัน ที่นั่งเลยทีเดียวและนี่อาจจะทำให้เกมนี้เป็นแมตช์ที่มีผู้ชมมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรลิเวอร์พูลในสนามแอนฟิลด์สำหรับเกมการแข่งขันอีกด้วย เพิ่งแพ้มาด้วยแพ้มาแบบหมดรูปกับอาร์เซนอลกลับมาเล่นในบ้านพร้อมกับแฟนบอลที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นและเสียงที่ดังกระหึ่มจนสนามสะเทือนไม่อยากที่นึกถึงบรรยากาศที่เบิร์นลีย์จะต้องเจอเลยในวันเสาร์นี้ มินโดฟุตบอลรายงานว่าวาตารุเอนโดและโมฮัมเหม็ด ซาลาห์มีกำหนดการกลับมาเข้าร่วมทำการฝึกซ้อมกับทีมลิเวอร์พูลในสัปดาห์นี้เอนโดจะเดินทางกลับมารายงานตัวที่สโมสรลิเวอร์พูลในวันนี้หลังจากไปรับใช้ทีมชาติญี่ปุ่นในการแข่งขันเอเชียนคัพส่วนโมซาลาห์ที่รับบาดเจ็บแฮมสตริงจากการไปรับใช้ทีมชาติอียิปต์ในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นและพักรักษาอาการบาดเจ็บพร้อมกับอยู่ในขั้นตอนของการฟื้นฟูร่างกายมามากกว่าสองสัปดาห์แล้วจากที่ผ่านมาคาดว่าทั้งคู่จะกลับมาทำการฝึกซ้อมกับทีมได้ในสัปดาห์นี้ ถ้าเป็นแบบนี้เท่ากับว่าเกมวันเสาร์กับเบิร์นลีย์เจอร์เก้น คล็อปป์น่าจะมีขุมกำลังเพิ่มขึ้นอีกมากเลยทีเดียวนะครับ ไม่บ่อยที่ลิเวอร์พูลแพ้ราบคาบแต่ไม่ใช่จุดจบขอขอบคุณบทความจากตังกุย มีไม่บ่อยเลยนะครับที่เราจะได้เห็นลิเวอร์พูลแพ้ในลักษณะนี้แพ้ราบคาบหมดจดไม่มีอะไรให้คาใจมันคือ เก้าสิบ นาทีที่อาร์เซนอลแสดงให้เห็นว่าพวกเขาเหนือกว่าเล่นฟุตบอลที่ดีกว่าสมควรเป็นผู้ชนะมากกว่า รูปเกมสะท้อนผลการแข่งขันอย่างซื่อสัตย์ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมใดๆทีมที่เล่นดีกว่าชนะทีมที่เล่นแย่กว่าแพ้ ไม่มีการตัดสินค้านสายตาหนักๆหรือเป็นปัญหาให้ถกเถียง ใบเหลืองแดงของอิบราฮิมาโกนาเต้ ไม่ใช่จุดเปลี่ยนหรือจุดพลิกผันอะไร เขาสมควรได้รับมันแล้ว และว่ากันตามตรงต่อให้ยังมีผู้เล่นอยู่ครบทั้ง สิบเอ็ด คนในสนาม ก็ไม่มีความรู้สึกวางใจใดๆเลยว่าจะลุ้นยิงตีเสมอได้ ผลงาน masterpiece ของอาร์เซนอลในเกมนี้มี สอง ช่วงในสายตาผม หนึ่ง ช่วงตลอดครึ่งแรกก่อนจะเสียประตูตีเสมอตอนทดเวลา สอง ช่วง ยี่สิบ กว่านาทีสุดท้ายของเกม หลังทีมได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งเป็น สองต่อหนึ่ง ในเรื่องของแผนการเล่นทั้งสองทีมคือบอล control ใช้แดนกลางเป็นพลังขับเคลื่อน และกำหนดทิศทาง เกมนี้อาร์เซนอลดูน่าสนใจตั้งแต่ส่งจอร์จินโญ่ลงสนามมาแล้ว การบาดเจ็บของกาเบรียลเชซุสทำให้อาร์เซนอลไม่มีกองหน้าตัวเป้าอาชีพ มิเกล อาร์เตต้าเลือกแก้ด้วยการใส่ไคฮาแวตในบทบาท false nine และหย่อนจอร์จินโญ่ลงมาเป็นกองกลางเล่นร่วมกับดีแคนไรซ์และมาร์ตินโอเดการ์ดปีกขวาซ้ายอย่างเหมือนเดิม บูคาโยซาก้าและกาเบรียลมาติเนลลี่ มุมมองเกมของจอร์จินโญ่กว้างและลึก เขาอาจจะไม่ใช่ชื่อที่ชวนผวาอย่างเควินเดอบรอยน์ จูดเบลลิงแฮมหรือโมฮัมเหม็ดซาลาห์ แต่คุณภาพของเขาคับแก้ว เลือกเล่นในจังหวะที่ถูก ช้าได้เร็วดี และมีการผ่านบอลที่ทรงประสิทธิภาพ บอลถ่ายไปมาซ้ายขวาถ้าเห็นช่องข้างหน้าจอร์จินโญ่ไม่ลังเลที่จะยัดมันขึ้นไปเข้าเป้า เปลี่ยนจากเกมทางกว้างเป็นเกมทางลึกในฉับพลัน สร้างโอกาสทำประตูให้ทีมทันทียังไม่รวมถึงการวิ่งไปรับบอลมาแจกจ่ายให้เพื่อน เป็นตัวเชื่อมที่ดี คุมจังหวะเกมด้วยความเยือกเย็น เขาคือหนึ่งในเหตุผลที่ดีแคนไรซ์เลือกมาเล่นให้อาร์เซนอล เพราะต้องการเรียนรู้จากคนที่เก่งกว่า เพื่อพัฒนาตัวเองเป็นนักฟุตบอลที่ดีขึ้นไปอีก การผ่านบอลเข้าพื้นที่ half space ให้มาเตลลี่ลูกนั้นในครึ่งหลังคือตัวอย่างของบอลอันตรายจากจอร์จินโญ่กำลังผ่านบอลเท้าต่อเท้าอยู่ดีๆเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เผลอเปิดพื้นที่ระหว่างตัวเองกับโกนาเต้ให้นิดเดียวบอลจากจอร์จินโญ่ทะลุเข้าเขตโทษได้เลย และจังหวะนั้นก็น่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เจอร์เก้น คล็อปป์ตัดสินใจเปลี่ยนตัวยอมถอดเทรนต์ออกเพื่อโยกโจโกเมสทางฝั่งซ้ายมาเล่นแบ็คขวาแทน ในเกมนี้ผมชอบจอร์จินโญ่ที่สุด และยกให้เขาเป็น man of the match ในเกมที่มีนักเตะปืนใหญ่เล่นได้โดดเด่นหลายคน กุญแจสำคัญของอาร์เซนอลคือการคุมจุดยุทธศาสตร์แดนกลางได้ด้วยการเล่นคู่กลางสองคู่ ฮาแวตถอยลงมาช่วยโอเดการ์ดคู่หนึ่ง และไรซ์กับจอร์จินโญ่อีกคู่หนึ่งลิเวอร์พูลอาจจะมีดิโก้โชต้าลงมาช่วยเคอร์ติสโจน อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ และไรอันกราเฟนแบกที่ได้เล่นแทนโดมินิค โซบอสไลที่ไม่สมบูรณ์ แต่ความตื่นตัวความพร้อมการเข้าหาบอล การเก็บบอลจังหวะสอง การอ่านเกม ความยืดหยุ่น การประสานงาน ตกเป็นรองแดนกลางของเจ้าถิ่นอย่างเห็นได้ชัด กองกลางลิเวอร์พูลสู้ไม่ได้ นี่คือภาพที่ออกมาในครึ่งแรก การไล่บีบกดดันของนักเตะปืนใหญ่ทำได้เข้มข้นมาก แม็กอลิสเตอร์คือตัวเป้าที่ขุนพลกันเนอร์จ้องเล่นงาน เพราะเป็นจุดเริ่มต้นในการตั้งเกมของหงส์แดง ถ้าคิดช้าจับบอลห่างตัว หรือลังเลแม้สักเล็กน้อยคุณจะตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากทันทีเพราะนักเตะอาร์เซนอลรุมเข้ามาเร็วแนวรับก็อ่านเกมช่วยรอดักบอลจังหวะสองที่อาจจะวางยาวข้ามความเข้มข้นตรงกลางสนามเก็บเอาบอลมาทำเกมบุกต่อเนื่องปกติแล้วถ้าลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายควบคุมสถานการณ์เราจะได้เห็นความหลากหลายในการเข้าทำแต่เกมนี้เราแทบไม่ได้เห็นอะไรอย่างนั้นคู่เซนเตอร์แบ็กแทบไม่มีโอกาสได้วางบอลยาวเปลี่ยนจังหวะสั้นยาวฉับพลันไม่ได้เห็นการขยับเข้ามาทำเกมเป็น invert fullback ของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ไม่ได้เห็นการประสานงานที่อันตรายของบรรดาตัวรุกอาร์เซนอลเก็บกินหมดกลายเป็นทีมปืนใหญ่ที่แสดงให้เห็นความหลากหลายไอเดียการเข้าทำจังหวะที่ดาวิดรายาคว้าบอลได้แล้วมาติเนลลี่วิ่งสปรินต์นำให้เห็นเป็นจุดเริ่มต้นของเกมโต้กลับที่รายาขว้างบอลเร็วมาตินลี่กระชากยาวไปถึงเส้นหลังก่อนจะโยนให้บุคโยซาก้ามงหลุดกรอบหวาดเสียว เป็นเกมโต้กลับที่อาร์เซนอลก็จ้องอยู่ผสมผสานไปกับการทำเกมบุกจากทุกทางมีกองกลางเป็นเครื่องยนต์ใหญ่ทั้งแจกจ่ายบอลออกตัวข้างและการเจาะเข้าทำด้วยบอลสั้นรวดเร็ว การวิ่งโดยไม่มีบอลของฮาแวร์ตยังคงฉลาดและสร้างพื้นที่ให้เพื่อนดาวเตะเยอรมันไม่เด่นหรอกเวลามีบอลมีโอกาสทองก็ยังยิงทิ้งยิงขว้างบ่อยๆซึ่งเป็นเรื่องที่เขาต้องยกระดับคุณภาพตัวเองต่อไป แต่เหตุผลที่เขายังได้ลงเล่นก็เพราะความเข้าใจเกมที่เล่นเป็นทีมได้เยี่ยม ผลงาน masterpiece ในครึ่งแรกของอาร์เซนอลถูกรบกวนเล็กน้อยด้วยประตูตีเสมอของลิเวอร์พูลความลังเลระหว่างกันเพียงนิดเดียวของวิลเลียมเซลิบากับรายาทำให้ความไม่ยอมแพ้ของลุยส์ ดิอาซได้ผลตอบแทนเป็นประตู เป็นความผิดพลาดชนิดที่นักเตะปืนใหญ่คงอยากจะเขกกะโหลกตัวเองแต่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็ทำให้เห็นว่าพวกเขาเรียนรู้ความผิดพลาดและไม่ยอมปล่อยให้มันเกิดขึ้นอีก มันคือผลงาน masterpiece ที่สองในเกมนี้ของพวกเขาหลังได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งจากความผิดพลาดของเฟอร์กิล ฟาน ไดค์ที่เหมือนแถมให้คืนอาร์เซนอลก็ไม่ยอมพลาดง่ายๆแบบประตูตีเสมอในครึ่งแรกอีกเลย การเล่นเกมรับในช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้ายของอาร์เซนอลได้รับคำชมมากนิ่งมั่นคงไม่ตื่นตระหนกไม่ปั่นป่วนจนเสียกระบวนทุกคนช่วยกันไล่ปิดพื้นที่ในแดนตัวเองจนแทบจะหาช่องเจาะไม่เจอ ลิเวอร์พูลที่ขึ้นชื่อลือชาในเรื่องการพลิกสถานการณ์โกงความตายหลายต่อหลายครั้งในฤดูกาลนี้ไม่มีวี่แววจะทำอันตรายใดๆได้ไม่สามารถทำเกมบุกบดขยี้เพิ่มความกดดันมากขึ้นจนทำนกเกมรับคู่ต่อสู้พังทลายเหมือนที่ผ่านๆมาได้เลย นับจากนาทีที่ หกสิบเจ็ด อาร์เซนอลได้ประตูนำสองต่อหนึ่งไปจนกระทั่งจบเกมลิเวอร์พูลได้ยิงอีกแค่สามครั้งเท่านั้นและไม่มีครั้งไหนตรงกรอบเลยเป็นเกมที่นักเตะลิเวอร์พูลเล่นต่ำกว่ามาตรฐานกันทุกคนสร้างอิทธิพลเหนือคู่แข่งไม่ได้อาร์เซนอลยอมให้ทีมเยือนผ่านบอลแต่ปิดโอกาสส่งบอลเข้าพื้นที่อันตรายอย่างเด็ดขาด พวกเขายิ่งเน้นมากกว่าเดิมซะอีกหลังได้ประตูสองต่อหนึ่งคล้ายทุกคนท่องไว้ในใจว่าจะไม่ยอมพลาดง่ายๆแบบเดิมอีก ผมชื่นชมสติที่มั่นคงของนักเตะอาร์เซนอลในการรักษาสกอร์นำสองต่อหนึ่งมันดูแข็งแรงเหมือนกำแพงใหญ่ยิ่งเวลาผ่านไปความมั่นใจก็ยิ่งมากขึ้นเจ็ดสิบห้านาทีแปดสิบนาทีแปดสิบห้านาทีเก้าสิบนาทีอาร์เซนอลไม่แสดงอาการยุบหรือปั่นป่วนวุ่นวายให้เห็นเลยการ์ดยังแน่นไร้ช่องโหว่รักษาระยะห่างของพื้นที่ระหว่างแดนได้สมบูรณ์ คล็อปเองก็พยายามแก้เกมการเปลี่ยนตัวรวดเดียว สาม คน ก่อนครบชั่วโมงทำไปเพื่อเพิ่มความเหนียวแน่นในพื้นที่แบ็คขวาด้วยโกเมส และเติมความสดในแดนกลางกับแดนหน้าด้วยฮาวิเอลเลียตกับดาร์วิน นูนเญซ ช่วง ห้า นาทีสุดท้ายยังส่งเตียโก้ อัลคันตาร่าลงสนามในรอบ เก้า เดือน ถอดโกเมสออกถอยดิอาซลงไปเล่นเป็นแบ็คขวาจำเป็น เพิ่มจำนวนผู้เล่นในเกมบุกแลกกับความเสี่ยงในพื้นที่เกมรับทางขวา สุดท้ายการปรับนี้ไม่ได้ผล และยังถูกลงโทษด้วยประตูฝัง สามต่อหนึ่ง ที่มาจากพื้นที่นั้น เอลเลียตกับดิอาซเข้าพรวดหยุดเลนโดทอสซาไม่อยู่ และดาวเตะเบลเจียนกระชากเข้าไปยิงจบภารกิจ เป็นความพ่ายแพ้ที่ไม่มีอะไรติดค้าง ลิเวอร์พูลแพ้จริงๆ ต่อทีมที่เล่นดีกว่า เหนือกว่า ใช่แล้วมันไม่ใช่จุดจบสักหน่อย โลกไม่ได้แตกสลาย ฤดูกาลไม่ได้พังยับเยินแตกเป็นเสี่ยงๆ เอากลับมาไม่ได้เสียเมื่อไหร่ ก็แค่ความพ่ายแพ้หนึ่งเกม คล็อปกับลูกทีมของเขาเลือกเก็บสิ่งที่เป็นประโยชน์เอาไว้ และโยนผลการแข่งขันทิ้ง ไม่ให้กวนใจไปเรียบร้อย แล้วเราแฟนบอลจะยังแบกมันไว้ทำไม คร่ำครวญพอเป็นพิธี เลิกหาคนผิดแบบเอาเป็นเอาตาย เราชนะเป็นทีมแพ้ก็เป็นทีม และคำว่าทีมในที่นี้ไม่ได้หมายความถึงแค่ผู้จัดการทีม และนักฟุตบอล หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ